เบจิต้าระเบิดเปิดประตูโลหะที่นำไปสู่ห้องแลบจากนั้นดร.เกโร่ก็สั่งให้มนุษย์ดัดแปลงโจมตีแต่พวกนั้นไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของด็อกเตอร์ หมายเลข 18 พบว่าหมายเลข 16 ยังไม่ได้เปิดใช้งานจากห้องทดลองเธอต้องการดูว่าเขามีหน้าตาเป็นอย่างไรดร.เกโร่บอกหมายเลข 18 ว่าอย่าเปิดมันแต่เธอก็เปิดมันอยู่ดีจากนั้นหมายเลข 17 ก็เริ่มปิดเกมโดยเจาะเข้าที่หน้าอกของดร.เกโร่ทำให้เหล่านักรบแซดต้องประหลาดใจ ดร.เกโร่พูดจาโวยวายว่าตนเป็นผู้ให้ชีวิตพวกแกนะและสามารถหยุดได้ทุกเมื่อที่ต้องการจากนั้นหมายเลข 17 ก็ตัดหัวของดร.เกโร่และตืบจนเละด้วยรองเท้าผ้าใบฆ่านักวิทยาศาสตร์ไปเรียบร้อย จากนั้นทรังก็ตระหนักได้ว่าหากมนุษย์ดัดแปลงเรดริบบอนปล่อยหมายเลข 16 โลกคงจะอวสานเขาจึงระเบิดห้องทดลองออกเป็นชิ้นๆโดยใช้เลนโซกุเอเนจีแบเร็กซ์ อย่างไรก็ตามหมายเลข 18 ช่วยให้มนุษย์ดัดแปลงที่ยังไม่ตื่นอยู่ห่างจากการระเบิดได้จากนั้นเธอก็เปิดมันออกเผยให้เห็นว่ามนุษย์ดัดแปลงคนนี้มีร่างกายใหญ่โตและมีผมทรงโมฮอคสีส้ม เมื่อหมายเลข 17 และหมายเลข 18 พยายามคุยกับเขา 16 ไม่ตอบสนองนี่เป็นเพราะ 16 ไม่พูดเว้นแต่จะเกี่ยวกับภารกิจของเขาจากนั้น 17 ก็บอก 18 ว่าถึงเวลาต้องทำภารกิจทำลายโกคูให้สำเร็จ 16 ตระหนักถึงสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่และในที่สุดก็ตอบคำถามได้จากนั้นมนุษย์ดัดแปลงทั้ง 3 ก็บินออกไป คุริลินตระหนักว่าพวกนั้นกำลังตามล่าโกคูอย่างไรก็ตามเบจิต้าเริ่มโกรธมากขึ้นที่พวกมนุษย์ดัดแปลงเพิกเฉยต่อเขาจึงเริ่มไล่ตามพวกนั้นไป ก่อนที่เขาจะจากไปทรังพยายามหยุดเขาและบอกให้รอโกคูเบจิต้าไม่ฟังจึงชกเพื่อเป็นการเตือนจากนั้นเบจิต้าก็มุ่งหน้าออกไปจนพ้นสายตาหลังจากที่ทรังฟื้นตัวเขาพร้อมกับเทจินฮังปิกโกโลและคุริลินก็ติดตามเบจิต้าไป ทางด้านโกฮังยังคงบินพาบลูมาและยาจิโรเบ้กลับไปที่บ้านบลูมาก็บอกให้โกฮังวางพวกเขาลงสัก 2-3 นาทีเพื่อที่เธอจะได้เปลี่ยนผ้าอ้อมของเบบี้ทรังบลูมาใช้ให้ยาจิโรเบ้ล้างผ้าอ้อมใหม่ผืนหนึ่งที่เธอพกติดตัวในแม่น้ำใกล้ๆขณะที่เธอเล่นกับทรังจากนั้นโกฮังก็ออกมาเราควรรีบเดินทางกันได้แล้วนะครับ ที่บ้านโกคูขณะที่จีจี้กำลังทำอาหารเย็นให้โกคูโดยคาดหวังว่าเขาจะตื่นโกคูก็เจ็บปวดอย่างมากย้ำชาให้ยาแก้พิษแก่โกคูเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดขณะที่จีจี้กังวลโดยหวังว่าโกคูจะผ่านพ้นสิ่งนี้ไปได้ ในขณะเดียวกันเบจิต้ากำลังตามล่าอย่างดุเดือดและมาถึงสนามรบเป็นคนแรกเพื่อเผชิญหน้ากับมนุษย์ดัดแปลงเบจิต้าท้าให้หุ่นทั้ง3มาต่อสู้กัน 17 และ 18 หัวเราะกับคำขอของเบจิต้า 17 และ 18 จึงขอให้ 16 ต่อสู้กับเบจิต้าแต่เขาปฏิเสธเนื่องจากเบจิต้าไม่ใช่โกคูและไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจนี้ 18 จึงตกลงที่จะต่อสู้กับเจ้าชายชาวไซย่าคนนี้เองแล้วตอนนี้ก็จบลง